สวัสดีจ้าพบกับช่องแอ๋ว ชาแนลอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเนาะเป็นแนวทางดาวโจนส์งวดประจำวันที่ 19 เดือน 7 2564 ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง แอดก็ขอสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะบ่ว่าต่างประเทศหรือในประเทศเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเนาะค่ะเนาะสวัสดี สุขุสุคนเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นแนวทางดาวโจนส์เนาะจ้ะสิมาฝากพี่ฝากน้องเนาะแนวทางดาวโจนส์เมื่อคืนนี้แอดก็บ่ได้ลงเนาะจ้ะเพราะว่าบ่รู้ว่ามันออกกันจักดาวเนาะจ้ะก็เลยแบบตัดสินใจก็เลยยากในจักหน่อยก็เลยบ่ลงซ้ำเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็จะออกทั้งสองดาวเนาะดาววีกับดาวปกติเนาะจ้ะเนาะ วันที่19งวดประจำวันที่19 64เสียงรบกวนเนี่ยจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเสียงหมาเห่าอยู่ข้างๆห้อง อันนี้ก็ออกสองดาวเนาะจ้ะ เมื่อคืนนี้แอดก็ตัดสินใจรออยู่เนาะจ้ะเนาะรอว่าสิออกจากดาวใดก็เลยแบบรออยู่ก็เลยเอาไปมากก็เลยบ่ลงซ้ำเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็เลยมาลงให้เนาะจ้ะเป็นดาว VIP กับดาวปกติเนาะจ้ะสองดาวเนาะ แอดก็จะให้เป็นเด่น9กับ7เด่น9กับ7ฟัน9รูด วิ่ง7นะจ๊ะเนาะ ฟัน9รูดวิ่ง7ส่วนตัวเด่น ให้เป็น98 92 97 95 73 71 76 72แอดก็จะให้เลขที่คิดคำนวณออกมาในนี้เนาะจ้ะเนาะถ้าบ่มักอยู่ในนี้ก็มาจับอยู่ในนี้ได้เนาะจ้ะเนาะ เด่น9เนาะจ้ะเด่น9กับ7 ลองเบิ่งในนี้เนาะจ้ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะ นี่ก็ให้เป็นตัวเด่นนะจ๊ะเด่น9กับ7ส่วน2ตัว2ตัวอย่าลืมไปกลับทุกครั้ง ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะ อย่าลืมไปกลับ แอดจะเน้นตัวที่แอดมากให้เนาะจ้ะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ ความชอบส่วนตัว97 76 92 73เนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ถ้ามักตัวใดก็ลองจับไปเบิ่งนะจ๊ะ ในตารางนี่ก็ จับได้เนาะจ้ะจับได้เพราะว่าแอดก็จับอยู่ในนี้แต่บางที่ก็อาจจะบ่ครบเนาะจ้ะก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก่อนที่สิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเพื่อที่สิได้เฮ็ดแนวทางของให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะจ้ะบ่ว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะจ้ะเนาะก็ขอขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยเนาะจ้ะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภลำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนนะจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ